ประนมหัตถ์นมัสการประสานเนื้อกล้าวไหว้พระไหว้เจ้า เป็นมงคลชัยไหว้พระอินทร์พระพรหม พระยมพระการไหว้อิศวรเนื้ออาจบนไกลลาดสิ่งคอนไหว้นารายณ์สี่กร ที่ท่านเป็นใหญ่ไหว้ฤาษีโคดมลูกประนมไหว้ทั่วคุณพระฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟ พระฤาษีกระยโกที่รุ่งโรจน์เรืองเวทไหว้ครูพระพิฆเนศพระพิฆนายครูปัสสวาทครูอาสวาททั้งคุณอากาศครูอักขระอักษรชัยไหว้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณี เจ้าทางไหว้แม่ยานางที่ในป่าใหญ่ ไหว้แม่โพศพ แม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคี แม่พระพายไหว้คุณมารดาที่เมตตา ปกเกต คุณครูนักเทศและทุกองค์ไป ครูพักลักจำและครูพำครูสอน ว่าครูสอน ที่เชี่ยวเชิงกรอนอย่าได้ขาดหายและเชิญเทพทั้งสิ้นทั้งผืนดินและแผ่นฟ้าจงเสด็จลง มา อวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมา พระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกราวเหนือผม ว่าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหม มาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาและเชิญแม่คงคา มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคเป็นสอยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นกองดวงใจ เอ่ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไยเอ่ยช่อ มะกอกเจ้าดอกลำไย เชิญมาไวๆสู่ปรำพิธีว่าเอ่ย